ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอา พระสมเด็จวัดระฆังครับหลังตัวหนังสือจีนนะครับ หลังตัวหนังสือจีนที่เขียนว่า ภาษาจีนว่าฉีเฉียง ฉีเฉียงนะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าที่ตัวหนังสือจีนเขียนว่าสี่ตัวนี้รวมอ่านเป็นไทยได้ว่าฉีเฉียงแปลเป็นไทยรับเรื่องเป็นมงคลนะครับรับเรื่องเป็นมงคลพระองค์นี้เป็นสิริมงคลนะครับเขาเขียนไว้ว่าฉีเฉียงภาษาจีนสี่ตัวนี้นะครับ ก็อ่านใจความได้ว่ารับเรื่องเป็นมงคลนะครับเป็นพระที่มีสิริมงคลและใครได้ครอบครองไปแล้วจะมีแต่มงคลมีแต่ความโชคดีนะครับพระองค์นี้เขียนว่าฉีเฉียง ก็แปลเป็นไทยได้ว่ารับเรื่องเป็นมงคลนะครับใครสนใจนะครับโทรติดต่อผมได้ครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ 0946204471 ภาษาจีนหลังตัวหนังสือจีนนะครับมีหลายแบบหลายอย่างนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับภาษาจีนหรือเขียนว่าเป็นเงินก็มีนะครับ เงินก็มีนะครับจะมีหลายแบบหลายอย่างวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยตัวหนังสือจีน4ตัวนี้ครับเขียนว่าฉีเฉียง ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่ารับเรื่องเป็นมงคลนะครับท่านใดสนใจกราบเรียนเชิญเลยนะครับกราบเรียนเชิญโทรมาติดต่อมาได้หลังไมค์นะครับเก็บไว้นะเป็นพระแท้นะพิสูจน์ผ่านพิสูจน์มาหมดแล้วนะครับพระชุดนี้นะครับผ่านการพิสูจน์ส่องกล้องดูแล้วมีมวลสารอะไรชัดเจนหมด ก็เป็นตัวหนังสือเป็นสิริมงคลมากครับที่ประทับไว้ข้างหลังนะครับประทับ ที่ปั๊มไว้ด้านหลังนะครับฉีเฉียงอ่านได้นะฉีเฉียง รับเรื่องเป็นมงคลแปลภาษา